อ่ะสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Pawno Srcipts นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนลงระบบอะไรเนี่ย วิญญาณอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูก่อนนะครับ โอเค สคริปต์ผมใช้คือสคริปต์ตัวเอเจนซี่นะครับ สคริปต์ของตัวต้นฉบับล่าแบบสุดๆเลยอะแบบ ต้นฉบับธรรมดาเลยครับ โอเค ข้อนี้ตัวเอง เขาต้องรอนะครับ มา เขาสคริปต์มาครับ เขา บอกว่าอันนี้ ผม Open S เฮ้ยเดี๋ยว ไม่เซฟไม่ได้หรอวะ นะ โอ้ ผมจะเอาที่เอเจนซี่ตัวนี้ โอเค มา ขั้นตอนแรกที่เขาบอกมาว่าให้เราหาตัวนี้คือ Ctrl C มาเลย ก๊อปมาเลย แล้วก็มาตรงนี้ Ctrl F Ctrl V วาง เนี่ย เราต้องมาเพิ่มตรงนี้ แล้วก็อันนี้มาครับ ก๊อปนี่มา แล้วก็อันนี้ สเปคบาร์หนึ่งที มาตรงนี้ ต่อตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้ ผมไปต่อตรงนี้ แล้วก็อันที่สองก็ค้นหาปลั๊กบิดตัวนี้ นี่ ค้นหาไป แล้วก็ เพิ่ม นี่เข้าไป นะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราเพิ่มตรงนี้นี่ไง ต้องต่อ เดี๋ยวก่อน ขอดูสักครู่ อันนี้มันจะ อ๋อ โอเค ผมเพิ่มวางไว้ตรงนี้ มันจะได้ ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นตัว P น้ำหนักเราวางไว้หมดของตัว P แล้วพวกนี้เลย ส่วนที่3คือ พักบิด on P เอาตรงนี้ โอเค เรามาเนี่ย ขอโนนวาง เลื่อนลงมา format นี่ไง แล้วก็เอาตัว format ตัวนี้ มาตรงนี้ ผมจะต่อไปท้ายเลยดีกว่า แล้วก็วาง ส่วนต่อไปคือ ค้นหาปลั๊กบิดตัวนี้ ไม่รู้ว่าตัวสองตัวนี้มันใช้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้ ต้องเป็นตัวนี้ครับ นี่ไง แล้วก็เพิ่ม ตัวนี้ครับ แล้วก็ลงมาสเปคมาต่อตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นผมต่อตรงนี้แล้วกัน ล่างเลย ต่อไปก็ค้นหาตัวนี้เป็นตัวลง ตัวนี้ มาคอนโทรล วาง ง่ายๆครับ ก๊อปวาง ก๊อปวาง โอเค ตัวนี้ผมเอาต่อท้ายละ เอาโอเค แล้วก็ตรงนี้ สบา ลบนี้ออก เพราะว่าแต่ถ้าเราจะใส่ก็ได้นะว่า คือจะมาก็ได้นะว่าเป็นระบบชื่อระบบอะไรพวกนี้อะไรระบบอะไรก็มาร์กได้ตั้งแต่คนทำเลยครับ ไปค้นหาอันนี้ อ้าว ค้นหา บักบิด อ้าว จะเจอไหมเนี่ย ลองดูอีกรอบนะ ไม่เจอ เดี๋ยว ลองลบดู เจอละ ใช่ไหมวะ โอเค ถูกต้อง เราก็เลื่อนลงมาครับ อันนี้คือเราต้องต่อจากท้ายนี่นะ นี่ ให้เราก๊อปตัวนี้มาครับ โอเค แล้วก็วางตรงนี้เราก็จัดบรรทัดซะหน่อย ขอดูสักครู่นะครับ ไอตัวนี้มัน ตรงกันหมดเลย โอเค ต่อไปก็ ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะไอเนี้ย เฮ้ย น่าใช่ละ โอเค ตะกี้เราเพิ่มตรงนี้ ไอคิวเลอร์ ไอนี้ โอเค ต่อไปเราก็มาหานี่ครับ นี่ หาตัวนี้ ก็ นี่ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วเราก็เพิ่ม นี่เป็นระบบวิญญาณนะครับ มันเจ็บจะขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอ ตะกี้ผมก๊อปตรงนี้ถูกเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราขอวางใหม่แล้วกัน โอเค ตรงนี้ผม เราทำได้อยู่มาก แล้วอันนี้คือเราต่อตรงนี้นะครับ enter 1ที แล้วเราก็มาต่อตรงนี้ เราก็ ก๊อปนี่มา แล้วก็วาง เดี๋ยวจัดให้มันสวยหน่อย ส่วนตรงนี้ก็ ขยับไปตรงกลาง นี่ อันนี้ก็ขยับมาตรงนี้ เฮ้ย แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจอันเมื่อกี้ มันอะไรวะ คือผมกลัวว่าผมจะวางบรรทัดผิด อันเมื่อกี้มันตัวนี้ เดี๋ยวต้องดูนะ สักครู่ เมื่อกี้ผมลบตัวนี้ไปใช่ไหม ผมลบตัวนี้ไป โอเค ผมไม่ได้แต่ player you dead เฮ้ย กดตาม โอเค ผมตะกี้ผมมั่นใจว่าผมทำ ไอ้ตรงนี้ลงไป มันต้อง อันนี้ก็ต้อง สเปคว่ามาหนึ่งที ประมาณนี้มั้ง ผมก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก อันนี้มันห่างกี่บรรทัดอะ1 2 3 4นี่ก็ต้องเป็น เกิดนี่มา1 2 3 4ประมาณนี้ ตรงนี้ โอเค ตะกี้เราทำตรงนี้ไปแล้ว เราก็มาตรงนี้ต่อครับ โอเคแล้ว อันนี้เป็นการลงระบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลงระบบ อย่างเช่น ผมจะเอา ต่อตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ เอาพิมพ์ภาษานี้ไม่ได้ แล้วตรงนี้เราก็เขียนว่า แล้วตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ SO ของผมจะตั้งเป็นตามชื่อตัวนี้ SOUL SOUL แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ นี่นะครับ ผมจะเอาเข้าเขาเลย ต่อไปก็ก๊อปตรงนี้มาครับ ก๊อปมา ก๊อปมา โอเค แล้วก็วาง แต่ผมว่ามันจะอันนี้นะ เดี๋ยวนะ นี่ไง โอเค แค่นี้ก็เสร็จละ แล้วลอง compile ดูครับ ไอ้นี่ 50 p admin nc 2 nc กันนะ โอเค compile ผ่านแล้วครับ เห็นไหมครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปผมด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการสอนทำระบบวิญญาณนะครับ แล้วคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพโหลด เอ้ย คลิปที่แล้วผมลืมอัพโหลดไอตัว โปรแกรมสร้างแก๊งไว้เดี๋ยวผมจะอัพโหลดให้นะครับ ส่วน Pawno นี่ก็ไปหากันเองนะครับ เพราะว่าเป็น Pawno ของผมเอง ส่วนโปรแกรมสร้างแก๊งเนี่ยผมจะอัพให้ แล้วก็ ไอระบบวิญญาณเนี่ยผมจะอัพให้ มีถ้าทำคลิปใหม่ๆออกมาก็อย่างเช่นเป็นระบบต่อสู้ตรงนี้ผมจะอัพระบบต่อสู้ลงให้แล้วพวกนี้นะครับ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ